แม่เท่าไหร่มัน แม่ร้อยนึง
สวัสดียามค่ำยามแลงครับพี่น้องครับ
แน่เนาะ
มาเป็นครับสินค้า บ้านเฮานะครับ โอ้ยแม่ถุงจักบาทเนี่ยครับเนี่ย ถุงละสิบบาท
ขายแข่งอยู่
อืม
ขายร้อยเดียว
นี่มะมะเขือเนี่ยถุงสิบบาทพี่น้อง อืม เอาไปกินกับปนกับแก้วได้เด้อพี่น้องครับ เนี่ย เดี๋ยว ซอยอีเมียจะจะกำกันนะ อันนี้ลกมาขายเลยวะเนี่ย ผักซี่หอมพี่น้องลกมาขายเลย แม่อยู่บ้านใดครับเนี่ย
บ้านเฮานี่ล่ะ
อยู่คุ้มใด
ทางออกบ้านน้องเข
อ๋อคือบ่ขายบ้านน้องเข <laughs> มันไกลโพดบ่
ไก่โพด้
โอ หาบ่มาพาเพื่อนอุดหนุนไปสอง สองถุงบักใหญ่เลยเดี๋ยวออกทีวีเลยบัดเนี่ยโอ้ออกช่องดังเลย <laughs> ออกช่อง จักบาทละยาย
สิบห้า
ฮะ
สิบห้าบาท
สิบห้าเอาไปก่อนนะ เดี๋ยวผมม้วนกลับแม่
ต้มแล้วหมอใช่จังหวัดในยายปี
จะเอากลับหรือ เอาไปส่ง
ใช่จังหวัดเนี่ย เอาไม่หมอนึงต้มอยู่อย่างเดียว
บ่ได้ลืมจ้าบ่ได้ลืมลูกค้าเด้อลืม
อืม ขาย ขายของแบบบ้านเฮาเด้อพี่น้อง คันสิเป็นลักเอาอยู่สวนก็คือสิถือด่านะครับ เออก็เลย <laughs> ก็เลยต้อง เข็น มาขายน้ำน้ำตลาดชาวบ้านนะครับพี่น้องวันจันทร์ครับ มันต้องจอครับวันจันทร์วันศุกร์พี่น้อง หลังจากนั้นก็ไปบ้านอื่นนะครับวังเขท่าลาด บ้านดงแกงครับ เอาไปหันครับ ควักผมเด้อ ครับขายดีครับยาย <laughs> YouTube เบามา
ตาไปก้อยเฮ้ย
หาเลือกแต่ร้านนั้น เป็นตะขายดี เนี่ยร้านนี้ก็สิขายดีอยู่เด้เนี่ย
ขายดีอยู่
นี่อีแม่โอ้
แต่บ่มีผู้ซื้อดี
ปูขายหรือว่าไปลักเข้ามานี่ครับนี่
โอ้อัน
ของบ้านเฮานี่ล่ะไปหมด
เพิ่นเอามาฝากพี่น้อง
<laughs> ผู้ใดมาฝาก
อ่า
อ๋อ
เพิ่นมีต้น
เอาไปซุป พี่น้องถ้ายุงเทพนี่สามสิบดิ
โอ้อันนี้ยี่สิบบาท
เห็นบ่ถูกก็ยุงเทพสิบบาท
เออ
ถูกกว่าแล้วเนาะบ้านเฮาเนาะ
บ้านเฮา
บักหอยถุงจักบาทนี่
อันยี่สิบบาทจ้ะ
นี่ก็ถูกยุงเทพสามสิบ
อืม
แต่อย่างละสาม
ครับ
ตาม
พี่พี่น้อง มันต้องไปเฮ็ดให้มันยากโอ้ย
เลยแนวกินสำเร็จ
เฮ้ยลาบปลาตองตัวนี้
แม่น ตับปลาตองอันนี้ต้มข้างงัวนี่ต้ม เนี่ย
นี่อย่างข้างหัวเป็นยังไง
ของข้างข้างใต้มันนี่มาเข้ามาเผา
เจ้า
เผาขูดออกดีๆก็ต้มมันเปื่อย
ปลาตองหมดเลย
ปลาตองถุงละยี่สิบ
เอาไปเลย สองถุง
จ้า
อันนี้อะไรอ่ะแม่อันนี้อะไร อันต้มเนื้อ
ลูกค้ามาลูกค้ามา
ยี่สิบบาท
เดี๋ยวรีวิวลูกค้ากันซื้อซื้อไปกินแรงบ่ครับเนี่ย
จ้าซื้อไปกินแรง
คืออ๋อคือถามกวนเถอะเนาะบัดนี้
อันนี้อันนี้มันอหย่างแม่นี่ป้า
อันคือกันต้มเนื้อแต่ว่าใส่น้ำ
ครับพี่น้อง เบื้องร้านนี่ขายดีด้วยบัดนี้ ขออนุญาตนั่งย่องย่อจักบาทครับ
อันนี้มันอย่างแม่บัดนี้
นี่ครับ
อันเป็นข้างงัวจ้ะเอาไปซุปใส่ผักติ้วซุปใส่อันใบม่วง ก็ได้
ป้าผู้ใดเป็นคนเขาเกี่ยวให้
จ้ะ
เบิร์ดอยู่นี่แล้วบัดเนี่ย
มันหมดเนี่ย
อืม
มันเบิดแม่
บ้านนี้อันบ้านไปเบิ่ง
ยี่สิบจ้ะ
บ่าวมัสพาเพลินมารีวิวให้เบิร์ดเลยบัดเนี่ยเอา
เจ้าเรามาแหกมันให้ก็เลยสิได้ขาย
เออ
อ่ะแม่
เพิ่นอัน
เอาจักถุง
ใจช่องสามมือก็ออก
บ่ต้องไปเฮ็ดให้มันยากโด้อีพ่ออีแม่เอ้ย
อันนี้ใส่
อืม
ไม่ต้องไปเฮ็ดมีไข่มดแดงอยู่ก็ซื้อ
งั้นนะ
เออเอาแม่ใส่คนละถุงมันมันสิร่วมกันอีแม่ยอมหูจักแม่ค่ะแม่คันสุกมันมาสิแซ่บแนวดิบ
ไปกับหนึ่งเข่า อย่างเดียว บ่หนึ่งเข่าก็
นี่จะเจียวขม
โอ้หนูว่าสิถามว่ามีแก้วบ่ ให้แม่พ่อบ่หนึ่งสองสาม เออ
บ่หลงครับถ้าหลงอยู่ในกล่องผมนะ
ว้า
อ่า ของมามาท่าเพื่อนเรา จักลอยของผม โอ้แถมหมอดพักกระโดนพี่น้อง
เตรียมผักกระโดนครับตอนนี้ได้แล้วเนาะ
ทางที่ย้อนแสง หลายอยู่ที่พี่น้อง หุ่นคนว่างไปหอด เอาอีเมียตอนนั้นผมจำผมได้ว่าดีครับผม
จำว่าได้ได้ยิน
รุ่นเดียวกันกับยายหนู
โอ้ไอ้มัดก่อน
แม่นครับ
โอ้ย
ขายพอ
หาซื้ออยู่
ขายพอผ่อนคลายซื้อดิ
อันเจ้ามาโดนหรอบ่
ใส่ของผมเด้
ฮะ
ผมซื้อหรอบ่
บ่ได้บ่ได้ซื้อเด้
อ๋อเนี่ย
ฉันซื้อก็ซื้อ
โอ้ บ่ได้
ยี่สิบบาท
อ๋อเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเรื่องผมเด้อ เดี๋ยว เออผู้คอย พี่น้อง เกี่ยขนมของหวาน โอ้ หลายไปเรื่อยเด้อพี่น้องกับเขา ทางพี่สิมันเอ่อ
ข้างนี้ก็เป็นขนมหวานเด้อจ้ะเด้อ
ขนมหวานพี่น้องขนมหวาน
ค่ะถุงละสิบบาทจ้ะ
กินแล้วว่าหวานอย่างเดียวได้พี่น้อง
แม่นค่ะบ่แม่นเบาหวานกินบ่ได้
อืม
อันนี้ก็เป็นน้ำแข็งใส
ทางพี่ก็สิมัน
น้ำแข็งใส
นี่แหละครับสิบบาทยี่สิบบาทก็
สิบบาทยี่สิบบาท
บ่ไปใส่แล้วครับซื้อแล้วเงินกับหมุนเวียนอยู่นี่นี่แหละครับ
แม่จ้ะเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
<laughs> อยู่น้ำบานเฮานี่แหละ บ่ต้องไปไกลเงินครับเดี๋ยวก็กลับมา
แม่จ้ะ
นี่ครับ
เห็นไหมค่ะสาคูถั่วดำได้จ้ะเด้อ
สาคูถั่วดำ
เติมกะทิค่ะตอนแรกเขาจะตักจังสิเนาะค่ะเนาะ
อืม
เติมกะทิเข้าไป เอาอะไร
เขาไปเบิ่งเดี๋ยวควางเดี๋ยวเราเบ้ามัดผ้าเพื่อนเด้อ
มามาท่าเพลิน
แมน YouTube
อ๋อของไอ้
แมนแมนครับสั่งได้ได้แล้ว
อ่า
เดี๋ยวกลับมาซื้อรอบนอกรอบนอกครับผม รีวิวให้ เอฟ ซี เบิ่งกัน
บอกช่องเลยค่ะเดี๋ยวติดตาม
ช่องเบ้ามัดผ้าเพื่อน
บ่าววัดผ้าเพิ่นบอก
บ่าวมัด
มัด
นี่ อุผัก
มัดไม่หันอากาศต่อเตาบ่ค่ะ
มัดอันหม้อมาไม่หันสอเสือ
โอ้บ่มัดผ้าเพิ่นอยู่คนบ้านนี่บ่ค่ะ
ยันผมผมอุดหนุนเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
ก็ขอบคุณค่ะ
นี่ครับ
ยี่สิบบาทค่ะบักเขือบ้านปลูกเองนะคะ
มียังอีกล่ะ
ผ่านทั้งสตรีมทั้งเดียวหรอบ่ค่ะ
เอ่อ ทางเลี้ยวผมบ่ได้ผ่านยังอยู่หลายอยู่
สตรีมพันหรอบ่ค่ะ
แต่ว่า YouTube ผ่านแล้ว
โอ้เฮ็ด YouTube บ่ค่ะ
ครับ
อ๋อแบบนี้แหละก็เว้าองซี่บ่ค่ะ
แม่นครับต้องเว้าดูดูเว้าก็ยังคนรำคาญ
เดี๋ยวอันอัน คือได้ยินว่าสมัครกับประมาณห้า หกเดือนห้าเดือนหกเดือนพันแม่นบ่คือเด้
โอ้ยบ่ผ่านง่ายๆเด้อแต่บ่ถ้าขี้คร้านน้องขี้คร้านถือกล้องอะ ถ้าขี้คร้านถือกล้องนี่บ่ผ่านง่ายๆที่ยังที่คนอยากเบิ่งน่ะถ่าย ถ่ายไปก็เจ้าเบิ่ง ครบแล้วแม่นบ่ครับ ครับครับ ยากอยู่ยากอยู่ โอ้ยเบิดแล้วพี่น้อง นี่เท่านี้ละ เอา บัดเนี่ย กลับไป เงียนบักเขียเดี๋ยวบัดเนี่ย <laughs> โอ้บักเขียเนี่ย เดี๋ยว
พริกครับบักพริกพริกสวน
บักพริก
ใช่ครับพริกครับบักพริกพริกพริก
ก็บ่ฮู้เป็นหยังเฮ็ดได้บ่สอง
อืมบัวลอยกัน สาม
อันนี้เอาป่ะจ๊ะ
เอา
โอ้แม่กินแล้วนี่ยานนุว่าเบิดหน่วย
เดี๋ยวปิดจอกัน
จำไปเห็นสิของหวานจ้าสิบบาทสิบบาทจ้า
สวัสดีครับพี่น้องครับ ซ้ำนี่นะครับพี่น้องครับ พ่อหอมปากหอมคอพี่น้องโอ้ บ้านผู้ขานี่แหละครับผม ชมความบันเทิงและผ่อนคลายเท่านั้นครับชมตลาดย่ำแรกนะครับวันจันทร์ บ้านตำบลนะครับเล่าน้อยนั่นเอง เจอกันข้าวนะครับพี่น้องครับ อยู่ดีไม่แห้งสุขทุกคนครับผมสวัสดีครับ พี่น้อง ร้อยห้าสิบพายเซ่เลยวะ หิวเซ่เลยเดี๋ยว เอ้ยปะบูติเพียเออเพียครับ แซ่บๆครับพี่น้องครับ มา ที่พักอาศัย เอาว่าขนม <laughs> พี่น้อง มันคั่วบ่บัน เนี่ย เออ นี่คือหลังบ้าน ไม่ใช่หลังบ้านตัดต่อนะครับ หลังบ้านทำกับข้าว เห็ดกับข้าวพี่น้องเออ มาอยู่บ้านกับอิสระเสรีครับอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด เฮ็ดกับข้าวโชว์บ่นะ มาครับพี่น้องมึงมามาเฮ็ดกับข้าว นี่ใส่เบิ่งตอนกินรถครับผม จ้ว